คือเลยคือเลย เสียติดครับ เสียของเสียของครับ เอาเปิดเปิด เปิดแล้ววะ อือเลยนะครับพี่น้อง ไปหาคนเล่นเลยนะครับพี่น้อง อาดครับขึ้นสูงอยู่ครับ ไป หาตามคนเล่น ปาดขึ้นสูงอยู่ สูงไหมครับลายสงชาติครับ แล้วก็มันนี่มันมืดนี่นะครับ ฝนอีตกนะครับ เขาเดินไปหา คนแล่นบาเลยนะครับพี่น้อง มันมืดนิดนึงนะครับ เห็นบ้าบ่ คนแล่นก็อีไปมัดอยู่หมองพวก เสาหรือว่าอีไง แล่นไปหาคน บ้าครับพี่น้อง เราได้ตรงชาติ ติดล้มเลยนะครับ มีคนเฮ็ด